เขาเจ้าตั้งร้าน เจ้าก็มาโลดเนาะ ฝนเอ้ย เขยโนนตาล บ้านอยู่นากลางนะครับ สวัสดีพี่น้องเฮานะครับ ก็อย่างที่เคยเว้ากันไว้นะครับพี่น้อง ว่าบ่ได้มีโอกาสออกมาพาพี่น้องเฮาเลาะตลาดยามมื้อแลงนะครับ มื้อนี้ก็เลยออกมา ออกมากับจั่งซี้แหละครับพี่น้อง ออกมาพร้อมกับฟ้ากับฝนเด้มื้อนี้ พายุเข้าว่าซั่นนะครับ ลากยาวเลยฮอดพุ้นนะ วันที่เท่าใด 30 บ่ พี่น้องเฮาก็ตั้งร้านค้าร้านขายแล้ว ฝนก็มาครับ ช่วงว่างหั้นก็บ่ทันได้มีเด้ บัดมืดมา บัดมา มาพร้อมฝนเลยนะครับ ฝนก็มาพร้อมกันเลยนะครับ จั่งซี้แหล้ว จั่งซี้แหล้ว ตั้งร้านตั้งหยังเรียบร้อยแล้วก็มาก่อกวนเขาเจ้า กำลังสิได้ค้าได้ขายก็ได้ ฝนก็มากวนแล้ว นี่แหละครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ตลาดกกค้อ อำเภอนากลางเฮานะครับ เอา ฟ้าวมาอุดหนุนกันครับพี่น้อง ฟ้าวมาอุดหนุนกันเด้อ ให้ไว ให้ไว ซ้ำฝนฟ้าบ่ทันได้มาหลาย บ่ทันได้มาแฮงครับ ฟ้าวมาอุดหนุนกัน ฟ้าวมาอุดหนุนกันนะครับ เอา สู้ๆ เด้อพี่น้องเฮาก็ได้เนาะ พ่อค้าแม่ค้านะครับ สู้ๆ สู้ๆ นะครับ เป็นกำลังใจให้กันไปนะครับ เขยโนนตาล บ้านอยู่นากลาง สวัสดีครับพี่น้อง